สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 5 มิถุนายน 2568 นะคะ มาดูมุมมองทองคำตามแบบฉบับของ 4 สหายเทรดเดอร์กันค่ะ เริ่มต้นที่ time frame ใหญ่เหมือนเดิมเนาะ3 month ก็ยังคงเหมือนเดิมค่ะ พูดกันแบบเร็วๆเลยละกัน time frame 3 month แน่นอนว่าทิศทางยังคงเป็นทิศทางขาขึ้นนะคะ ราคากับ EMA เนี่ยยังคงมีระยะห่างระหว่างกันอยู่ ส่วนการพักตัวของเขานะคะ ตอนนี้ก็เป็นการพักตัวครั้งที่ 2 อันนี้ครั้งแรกนะคะ แล้วก็อันนี้ครั้งที่ 2 นะคะ EMA ยังห่างอยู่ เพราะฉะนั้นหน้า buy ยังคงได้เปรียบ แล้วก็สัญญาณ classic div อะไรเนี่ยก็ยังไม่เกิดนะคะ มีโอกาสที่ราคาเขาจะปรับตัวพักตัวอีกหนึ่งครั้ง แล้วค่อยปรับตัวขึ้นต่ออย่างนี้ ก็มีเหมือนกันนะคะใน time frame นี้ เพราะว่า EMA เนี่ยยังคง support อยู่ด้านล่างแบบห่างๆยังห่วงๆอยู่เลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ drop ลงไปดูใน time frame month นะคะว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งสวิงที่เราโฟกัสจะเป็นสวิงที่ปรับตัวขึ้นมาตรงนี้นะคะ พอ drop มาใน time frame month นะคะ เราจะเห็นว่าราคาแน่นอนว่ายังมีทิศทางขาขึ้นนะคะ แล้วก็จะเห็นการพักตัวเล็กๆ บริเวณนี้ 1 ครั้งนะคะ ขึ้นมาเนาะ แล้วก็ EMA ยังคง support อยู่ด้านล่างนะคะ นอกจากสวิงตรงนี้เนี่ยเราก็ยังไม่พบการพักตัวใด ๆ ของ time frame month นะคะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสนะคะที่ราคาเขาจะปรับตัวพักตัวอีกหนึ่งรอบแล้วปรับตัวขึ้นไปนะคะ อันนี้คือสิ่งที่บอกใน time frame month แล้วก็แน่นอนว่ายังไม่เกิดสัญญาณ classic div หรือว่าสัญญาณปลายเทรนใด ๆ ใน time frame นี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรา drop ไปดูที่ time frame week กันค่ะ อ่ะ พอ drop มาที่ time frame week นะคะ เราจะเห็นว่าจากเดิมเนาะที่เราโฟกัสใน time frame month ที่ปรับตัวขึ้นมาตรงนี้เป็นแบบ mono wave ราคาใน time frame week เนี่ยก็จะเห็นชุดของการพักตัวของเขานะคะ ก็คือขึ้นพักขึ้นพักแล้วก็ขึ้น แล้วตอนนี้ก็กำลังปรับตัวที่มีขนาดใหญ่กว่าก่อนหน้านะคะ บ่งบอกว่าขวามือตรงนี้กับซ้ายมือตรงนี้เนี่ยเป็นคนละชุดการเคลื่อนที่กัน แต่ว่าจะพักตัวเพื่อไปไหนต่อเนี่ยก็ต้องมาดูที่ EMA ใช่ไหมคะ แน่นอนว่าใน time frame นี้ EMA ก็ยังคง support อยู่ด้านล่างบวกกับว่าราคานะคะเขาเกิดสัญญาณ hidden divergence ด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือการพักตัวของเขานะคะ ขนาดค่อนข้างพอๆกันกับก่อนหน้านะคะ ก็คือตรงนี้เนาะที่เราวงไว้ใน time frame month ว่าเป็นชุดของการพักตัวเนี่ย ขนาดเขาค่อนข้างพอๆกันแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องรอดูในตอนที่มันปิดตัวนะคะ ว่าเขาจะปรับเป็นสีแดงไหมนะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะต้องเป็นแดงหนึ่งแท่ง แล้วค่อยปรับตัวขึ้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นมุมมองส่วนตัวก็เลยมองว่า ณ ปัจจุบันตอนนี้นะคะใน time frame week ก็ยังคงเป็น sideway อยู่นะคะ แต่เป็น sideway ที่ มองว่าจะปรับตัวขึ้นเนาะเพราะว่าเกิดสัญญาณ HIT แล้วก็ EMA ยังคง support นะคะ มาเรามา drop กันที่ Time Frame Day นะคะ พอ drop มาที่ Time Frame Day เราจะเห็นว่าชุดที่เราจะโฟกัสกันก็จะเป็นชุดที่ปรับตัวขึ้นมาตรงนี้เนาะ ทีนี้นะคะเราจะเห็นว่าราคาเขาปรับตัวขึ้นไปรอบหนึ่งแล้วก็มาติดโซนต้นกำเนิดบริเวณนี้ แล้วราคาเขาก็ปรับตัวลงมาหาโซนต้นกำเนิดด้านล่างนะคะ เพราะฉะนั้นโฟกัส ที่เราจะโฟกัสกันนะคะก็คือราคาขึ้นนะคะ พักตัวเกิดการขึ้นนะคะ แล้วก็พักตัวแล้วก็ปรับ มีโอกาสนะคะที่ถ้าราคาเขาพักตัว พอๆกันกับด้านล่างเนาะเป็นแท่งแดงหนึ่งแท่งนะคะ มีโอกาสที่ราคาเขาจะปรับตัวขึ้นไป อีกหนึ่งรอบอย่างนี้เหมือนกันนะคะ อันนี้มุมมองแรกกับอีกมุมมองหนึ่งนะคะ ราคาปรับตัวลงมาใช่ไหมคะขึ้นไป ปรับตัวลงมา แต่ขึ้นไปแล้ว การพักตัวของเขาเนี่ย เริ่มที่จะมีขนาดใหญ่กว่าก่อนหน้า หรือว่ามี ขนาดใหญ่กว่าแท่งแดงตรงนี้เนี่ยมีโอกาสที่ราคาเขาจะเป็น sideway ต่อนะคะ ลงมา overlap บริเวณนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ บริเวณตรงนี้เนาะ อันนี้มุมมองที่2นะคะ แต่ว่าณปัจจุบันตอนนี้ให้น้ำหนักมุมมองแรกมากกว่านะคะ ก็คือหน้า buy ยังคงได้เปรียบนะ เพราะว่าขนาดการพักตัวของเขาเนี่ยครั้งแรกใช่ไหมคะ ครั้งที่ 2 ขนาดยังคงพอๆกันอยู่ แล้วก็ EMA ยังคง support นะคะ เดี๋ยวเรา drop ไปดูใน Time Frame H4 กัน พอ drop มาใน Time Frame 4 ชั่วโมงนะคะ เราก็จะมาย่อยดูในสวิงเล็กๆ ตรงนี้กันนะคะ แน่นอนว่าราคาเนี่ย ไม่ได้เกิดการ overlap นะคะ แล้วก็ราคาวิ่งขึ้นไปค่อนข้างที่จะมีความเป็น ลู่วิ่งขนาดพอๆกันเนาะบ่งบอกว่ามีโอกาสที่จะเป็น small x wave ได้นะคะ ถ้าเกิดนับตาม Elliott Wave ทีนี้เราจะต้องโฟกัสอะไรใน time frame นี้นะคะ ก็คือ โฟกัสสวิงที่ปรับตัวขึ้นมาตรงนี้ละกัน แน่นอนว่าขนาดเขาพอๆกัน เพราะว่าเราดูตั้งแต่ใน time frame day และว่าเขาพักตัวหนึ่งแท่งนะคะ ตอนนี้ใน time frame 4 ชั่วโมงนะคะ ราคาเขามาติดโซนต้นกำเนิดบริเวณนี้นะ แล้วก็ราคาเขาไม่หลุด OOM บริเวณด้านล่างนะคะ ราคาปรับตัวขึ้นไป เกิดการพักตัวนะคะ แล้วก็ปรับตัวขึ้นมา ถ้าราคาเขาพักตัวบริเวณนี้เนี่ย มีขนาดเล็กกว่าก่อนหน้าตรงนี้นะ ราคามีโอกาสที่จะไปต่อแบบนี้นะคะ อย่างนี้ นะคะ แต่ว่าถ้าราคาเขาปรับตัวขึ้นมาตรงนี้นะคะ แล้วขนาดเนี่ยเขามีขนาดใหญ่กว่าก่อนหน้าหรือว่าก่อนหน้าตรงนี้เนาะ พักตัวใหญ่ขึ้นก็มีโอกาสที่ราคาเขาจะมา test โซนต้นกำเนิดบริเวณด้านล่างอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็รอดูว่า EMA ใน time frame นี้ยังคง support อยู่หรือเปล่านะคะ แล้วก็ ค่อยรอดูใน time frame ย่อยๆ อีกทีหนึ่งนะคะ ดูยังไงก็คือ drop ลงไปใน time frame 1 ชั่วโมง แต่ว่าณปัจจุบันยังมองว่าการพักตัวของเขาตรงนี้นะ ยังมีขนาดเล็กกว่าบริเวณด้านล่างนะคะ เพราะฉะนั้นมองว่าน้ำหนักฝั่งซ้ายมือเนี่ยได้เปรียบมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เอาไว้เป็นแผนที่ 2 เดี๋ยวเรา drop ไปดูใน time frame 1 ชั่วโมงกันค่ะ พอ drop มาใน time frame 1 ชั่วโมงนะคะ สิ่งที่เราจะโฟกัสก็คือ การเคลื่อนที่ขึ้นมาบริเวณตรงนี้ ราคาปรับตัวขึ้นมานะคะ พักตัวขึ้นนะคะ แล้วก็พักตัวบริเวณนี้นะคะ แล้วก็ปรับตัวขึ้น ซึ่งณปัจจุบันตรงนี้นะคะ เริ่มที่จะมี ขนาดใหญ่กว่าก่อนหน้า หรือว่าขนาดใหญ่กว่าด้านล่างบริเวณนี้แล้วเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูอะไรบ้างนะคะ ใน time frame นี้นะคะ แน่นอนว่าราคาเขาเกิดสัญญาณ hidden divergence บริเวณนี้ EMA ยังคง support อยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็ ราคาเขาก็ปรับตัวขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลงไป confirm ใน time frame ย่อยๆ ว่า ราคาเขาเกิดการ เบรกหรือว่า ต้านข้าม segment หรือเปล่าเนาะ ซึ่งแน่นอนว่าณปัจจุบันเนี่ยเขาเบรกขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องมาดูว่าราคาเขาสามารถปรับตัวขึ้นไปแล้วสามารถยืน แถวๆนี้ได้หรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดไม่ได้ ถ้าเกิดได้เนาะ เอามุมมองถ้าได้ราคาเขาก็มีโอกาสที่จะมาพักตัวแถวๆนี้ ซึ่งจะต้องมีเงื่อนไขก็คือการพักตัวเขาจะต้องเล็กกว่าหรือว่าพอๆกับชุดการเคลื่อนที่ที่ปรับตัวขึ้นมาตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปต่ออย่างนี้ นะคะ อันนี้มุมมองแรก แต่ถ้าราคาปรับตัวขึ้นมาตรงนี้นะคะ แล้วเขาเกิดการพักตัวที่มีขนาดใหญ่กว่าก่อนหน้า หรือว่าบริเวณแถวๆนี้นะคะ แล้วเกิดสัญญาณฮิตไม่ทำ new high นี้ราคาเริ่มออกข้าง EMA ใน time frame นี้เริ่มที่จะมาตามทันอย่างเงี้ยนะคะ บ่งบอกว่าใน time frame นี้เนี่ยอาจจะเป็นการ sideway ที่ยังไม่จบชุดการเคลื่อนที่นะคะ มีโอกาสที่ราคาเขาจะปรับตัวลงมา หา EMA ใน time frame 4 ชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องรอดูด้วยนะคะ แต่ว่าณปัจจุบันนะคะยังคงให้น้ำหนักหน้า buy หรือว่ามุมมองนี้มากกว่านะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเรา buy ขึ้นไปแล้ว และพักตัวออกข้างเราอาจจะต้องเก็บทำกำไรก่อนนะคะ แล้วก็รอดูอาการเขาอีกทีนึง ถ้าปรับตัวลงมาอีกรอบนึงนะคะ แถวแถว EMA H4 หรือว่าแถวแถวบริเวณแถวแถวนี้นะคะ เราค่อยหาจังหวะ buy ใหม่อีกรอบนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะน้ำหนักวันนี้ให้หน้า buy ยังคงได้เปรียบมากกว่านะคะสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มาพบกันใหม่วันสัปดาห์หน้าเลยนะคะสำหรับการวางแผนเทรดแต่ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นการ recap จุดเข้าทั้งหมดของสัปดาห์นี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย